Happy Valentine Day สุขสันต์วันดอกไม้แพงนะครับทุกคน ไม่ใช่ สุขสันต์วันแห่งความรักครับ ก็ไม่รู้นะครับว่าทำไมวันที่ สิบสาม หรือเช้าวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์เนี่ยจากดอกกุหลาบช่อเล็ก หนึ่งร้อย บาทกับสามารถซื้อได้เพียง หนึ่ง ดอกแทนในราคาที่เท่ากัน แต่ไงก็เถอะเพื่อความรักแล้วทำได้ใช่ไหมล่ะครับ แต่สำหรับใครที่งบน้อยหน่อยก็อาจจะเลือกซื้อเป็นสติกเกอร์รูปหัวใจ สาม แผง สิบ บาทแทนนะครับ เพราะนอกจากจำนวนจะเพียงพอต่อการแจกให้เพื่อนร่วมห้องทั้งหมดแล้วก็ยังเหลือเฟือสำหรับการแบ่งให้เพื่อนข้างห้องอีกต่างหาก แถมยังเป็นอีกหนึ่งวิธีตีเนียนมาแอบมอบความรักให้กับคนที่เราชอบแบบเขาไม่รู้ตัวอีกด้วยนะครับ ร้ายกาจและนอกจากดอกไม้ช็อกโกแลตและสติกเกอร์แล้วเราก็มักที่จะได้พบเห็นสถานการณ์เซอร์ไพรส์ต่างๆในโรงเรียนใช่ไหมครับ พร้อมของขวัญสุดพิเศษจากคู่รักหรือคู่กำลังจะรักสักคู่สองคู่อยู่เสมอ ที่พบเห็นได้บ่อยในสมัยผมเลยก็คงจะเป็นคนมีน้อยนะครับ แต่ตัวใหญ่ยักษ์ และผมคิดว่าวิธีนี้มันไม่ค่อยจะรู้สึกเซอร์ไพรส์เท่าไหร่หรอกนะครับ เพราะมันก็เห็นกันตรงๆได้เลยว่าคุณอุ้มอะไรมาในระยะรัศมี สอง กิโลเมตรขณะที่คุณกำลังแบกมันมาที่โรงเรียน มีน้อยตัวนี้สำหรับคนน่ารักอย่างคุณครับ
อุ๊ย ขอบคุณมากค่ะ ไม่รู้ตัวเลยนะว่าจะได้
หลา และพีคที่สุดของผมตอนประถมนั้นก็คงจะเป็นเครื่องเล่นซีดีแบบพกพาครับ เครื่องเล่นซีดีพกพาในสมัยผมนั้นเป็นอะไรที่แพงมากๆเลยครับ และก็เท่สุดๆ เพื่อนๆในห้องต่างกรี๊ดกราดกันยกใหญ่ แต่สุดท้ายแล้วผู้หญิงที่โชคดีคนนั้นก็ไม่ได้รับมันไว้ครับ ไม่รู้ว่าเพราะความเขินไม่กล้ารับของแพง หรือไม่ได้รู้สึกชอบพอกับเพื่อนชายคนนั้นกันแน่ แต่ช่างเถอะครับที่แน่ๆ วันนั้นผมเลยอยากจะเป็นผู้หญิงสักวันหนึ่งเลยจริงๆ เพราะสำหรับเด็กประถมงบน้อยที่มีตังพอแค่กินข้าวหนึ่งจานกับไอติมยักษ์คู่แบ่งครึ่งที่หารกับเพื่อนแล้วยังเกือบไม่พออย่างผม คงหมดสิทธิ์ไปนะครับที่จะหาซื้ออะไรให้กับตัวเองได้ แต่มันก็ยังพอมีอีกหลายโอกาสใช่ไหมล่ะครับที่จะได้ของขวัญนอกเหนือจากวันวาเลนไทน์โดยเฉพาะวันเกิดเนี่ยผมมักจะได้ของขวัญที่มีราคาในวันนั้นเสมอของเล่นชิ้นโตแผ่นซีดีหรือแม้แต่เครื่องเล่น เอ็ม พี สี่ แต่มันก็น่าแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับที่ว่าของเหล่านั้นมักจะอยู่กับเราได้ไม่นานเท่าไหร่นักหรืออาจจะเป็นเพราะนิสัยส่วนตัวของผมที่เป็นคนไม่ค่อยรักษาของเท่าไหร่ผมมักจะถูกพ่อต่อว่าอยู่เสมอในเวลาที่ทำอะไรเสียงดังหรือรุนแรงกับอะไรสักอย่างไม่ว่าของชิ้นนั้นจะเป็นของใหม่เก่าเป็นพลาสติกที่ไม่คงทนหรือเหล็กกล้าที่ทนทานอะไรก็ตามพ่อก็มักจะหันมาทำสีหน้าจริงจังและพูดว่ากาดอะไรที่เราไม่ได้ให้ความรักกับมันมันก็จะไม่รักเราและอยู่กับเราได้ไม่นานนะโตขึ้นมาเมื่อค่าขนมได้เพิ่มขึ้นและพอที่จะหารายรับช่องทางอื่นได้ก็สามารถที่จะเก็บหอมรอมริบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเอาไปซื้อของที่ต้องการได้ด้วยตัวเองโดยไม่ต้องรอของขวัญชิ้นต่อไปแต่ละปีผมจะซื้อของขวัญให้ตัวเองหนึ่งชิ้นครับและแน่นอนว่าอายุการใช้งานต้องยืนกว่าของที่ได้มาฟรีๆครับเพราะเรามักจะให้เกียรติตัวเองในความเหนื่อยยากสะสมและขวนขวายกว่าจะได้มันมาครอบครองหรือเรียกสั้นๆว่าเห่อนั่นแหละครับแต่มันก็ไม่นานเท่าไหร่นักหรอกนะครับเมื่อเราเริ่มเบื่อและคิดว่าคงไม่ได้ใช้ประโยชน์จากมันอีกมันก็ยังจะกลับไปสถานการณ์เดิมกว่าจะรู้สึกตัวมันก็จากเราไปเสียแล้วทำให้ผมได้รู้ครับว่าการจะหาว่าสิ่งสิ่งหนึ่งนั้นสำคัญต่อเราแค่ไหนนั้นง่ายมากเพียงแค่ถามตัวเองว่าถ้าหากวันหนึ่งสิ่งนั้นได้หายไปหรือจากเราไปเราจะรู้สึกเสียใจแค่ไหนแต่การจากไปของสิ่งสิ่งหนึ่งก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องที่โชคร้ายเสมอไปหรอกนะครับเพราะมันอาจจะทำให้เรารับรู้ได้ว่าคุณค่าของสิ่งที่ยังมีอยู่นั้นมากมายแค่ไหน ลองคิดและถามตัวเองดูเล่นๆก็ได้นะครับว่าเรายังมีสิ่งที่รักและได้ให้คุณค่าเก็บรักษามันไว้ดีพอแล้วหรือยัง ไม่ว่าจะเป็นสิ่งของ สัตว์ เพื่อน คนรัก หรือครอบครัว เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปวันวาเลนไทน์ที่ตีความไปเกี่ยวกับการรักษา ที่จริงแล้วผมก็อยากจะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความรักในโรงเรียนหรือ puppy love อย่างที่บางคนขอมาให้มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าน่าเสียดายที่ผมไม่ค่อยมีประสบการณ์ตรงเท่าไหร่นัก กับหลายอย่างที่คิดว่าถ้าเล่าไปแล้วอาจจะเป็นการชี้นำจนเกินไปครับ เพราะผมคิดว่าความรักเนี่ยมันจะออกมาดีหรือไม่ดีไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนที่มาบอกเล่า แต่เป็นเรื่องของคนที่มีความรู้สึกดีต่อกันต่างหากว่าจะตัดสินมันไปในทิศทางใด แล้วก็ล่าสุดนะครับหลังจากที่ประกาศว่ารับ fanart อย่างเป็นทางการก็มีน้องๆหลายคนส่งผลงานเข้ามาอย่างมากมายเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากส่งบ้างก็ส่งมาได้ที่ RaiGaard Facebook Fanpage ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ